สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันอังคารที่ 6 ธันวาคม 2559 สัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำยังคงปรับตัวลงต่อเนื่อง แล้วก็ทำจุดต่ำสุดในรอบ 10 เดือนนะคะที่ 1,160 ดอลลาร์ ปัจจัยลบนะคะมาจากการแข็งค่าขึ้นของเงินดอลลาร์อเมริกา ตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐอเมริกาที่ออกมาแข็งแกร่งนะคะสนับสนุนว่าเฟด น่าจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมเดือนธันวาคมอย่างแน่นอนนะคะส่วนกองทุน SPDR ยังคงขายทองต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่ 4 นะคะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยขายออกมา 14.8 ตันนะคะแล้วก็รวม 4 สัปดาห์เนี่ยขายออกมา 79.5 ตัน ถือว่าเยอะทีเดียว นะคะ ส่วนการลงประชามติของอิตาลีเมื่อ วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะเสียงส่วนใหญ่ก็โหวตโนก็คือคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะตรงนี้ก็เลยมีผลทำให้ นายกอิตาลีเนี่ยมีการลาออกจากตำแหน่ง นะคะก็ทำให้การเมืองของอิตาลีเนี่ยมีความไม่แน่นอนนะคะแล้วถ้าเกิดมีการเลือกตั้งใหม่ก่อนกำหนดเนี่ยนะคะ ฝั่งที่เป็นฝ่ายค้านนะคะซึ่งของเขาก็คือคัดค้านการแก้ไข รัฐธรรมนูญแล้วนะคะแล้วก็มีนโยบายว่าอยากจะแยกตัวออกจากยูโรโซนนะคะมีแนวโน้มที่อาจจะชนะการเลือกตั้งเราก็มาเป็นผู้บริหารประเทศนะคะซึ่งต่อไปก็คงจะนำไปสู่การลงประชามตินะคะว่าอิตาลีจะออกจากยูโรโซนหรือเปล่านะคะประเด็นตรงนี้ทำให้ตัวเงินยูโรเนี่ยอ่อนค่าลงต่ำที่สุดในรอบ 20 เดือนนะคะอย่างไรก็ดีเงินยูโรก็กลับมาดีดตัวขึ้นแข็งค่าขึ้นนะคะประเด็นตรงนี้ก็ดูเหมือนตลาดก็คลายความกังวลนะคะคงว่าไม่ได้เป็นประเด็นอะไรที่รุนแรงนะคะแล้วก็การเลือกตั้งก็เดี๋ยวยังไม่ได้เกิดขึ้นเร็วๆนี้ด้วยนะคะ ส่วนสัปดาห์นี้นะคะติดตามการประชุมธนาคารกลางยุโรปในวันพฤหัสนะคะหลังการลงประชามติของอิตาลีแล้วนะคะว่าก็โหวตโนกันเนี่ยนะคะก็ท่าทีของ ธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB จะเป็นยังไงนะคะจะซื้อพันธบัตรอิตาลีเพิ่มขึ้นไหมนะคะจะมีการขยาย ระยะเวลาในการทำ QE ที่จะสิ้นสุดในเดือนมีนาคมปีหน้าออกไปอีกหรือเปล่านะคะประเด็นนี้คงต้องติดตามนะคะ ส่วนทางด้านสหรัฐอเมริกานะคะสัปดาห์นี้ก็อาจจะมีตัวเลขเศรษฐกิจไม่กี่ตัวหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนะประกาศออกมาค่อนข้างจะเข้มข้นทีเดียว นะคะสัปดาห์นี้มีแค่ 3-4 ตัวนะคะดัชนี PMI ภาคการบริการดุลการค้าดัชนีความเชื่อมั่นบริโภคนะคะแล้วก็ ทุกวันพฤหัสก็จำนวนผู้ขอสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ นะคะ ส่วนประเด็นอื่นๆของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็จะมีการแถลงของประธานเฟดสาขานิวยอร์กประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์นะคะท่านเหล่านี้ก็ที่ผ่านมาก็เคยแถลงแล้วแล้วก็ดูเหมือนสนับสนุนนะคะว่าให้เฟดปรับขึ้นดอกเบี้ยในเร็ววันนี้นะคะ แนวโน้มราคาทองคำถ้าเป็นเทคนิคโอเคยังเป็นขาลงนะคะแล้วก็แนวรับระยะสั้นจะอยู่ประมาณ 1,170 1,160 ดอลลาร์นะคะก็เชื่อว่าอาจจะแกว่งตัวในกรอบที่ แคบลงนะคะระยะสั้นก็แนวต้านจะอยู่ที่ 1,180 แล้วก็ 1,190 ดอลลาร์นะคะก็เชื่อว่าน่าจะเคลื่อนไหวตามกรอบแนวรับแนวต้านตรงนี้ไปนะคะ นักลงทุนนะตอนนี้นะคะตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วก็อาจจะเริ่มทยอยเก็บ ทองคำนะคะลักษณะก็คงแนะนำว่าก็คงต้องแบ่งพอร์ตทยอยสะสมในช่วงที่ทองอ่อนตัวลงนะคะประกอบกับราคาทองคำก็ยังดูเหมือนยังไม่มีโอกาสฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วนะคะเพราะฉะนั้นก็ลักษณะก็คงทยอยเก็บดีกว่า นะคะแนวรับ 1,170 1,160 ดอลลาร์นะคะก็ใกล้ๆ 1,160 ดอลลาร์ก็อาจจะเก็บเยอะหน่อย นะคะเปิดซื้อขายได้นะคะเมื่อราคาทองคำปรับตัวเข้าใกล้ 1,190 ดอลลาร์นะคะจุดขายได้ขาดทุนฝั่งขาย 1,195 ดอลลาร์ ส่วนตลาดหุ้นไทยวันศุกร์นะคะปรับตัวลดลงนะคะก็อาจจะบอกว่ามีประเด็นไม่แน่นอนแล้วก็ตลาดก็จะหยุด3วันด้วยนะคะอาจจะต้องดูตัวเลขการจ้างงานสหรัฐอเมริกานะคะดูการลงประชามติของอิตาลีไม่รู้ออกมาเป็นไงก็นักลงทุนก็เลยขายนะคะลดความเสี่ยงออกมานะคะ ที่มีแรงเทขายออกมาเยอะเนี่ยมาจากหุ้นสถาบันแล้วก็นักลงทุนต่างประเทศนะคะขายสุทธิออกมา630ล้านบาทแล้วก็465ล้านบาท ส่วนรายย่อยเป็นกลุ่มที่เข้ามาซื้อนะคะ 1,000 ล้านบาทนะคะ ส่วนในตลาดอนุพันธ์หรือตลาด TFEX นะคะนักลงทุนต่างประเทศมียอดขายสุทธิใน SET 50 Index Future ปริมาณขายสุทธิ 3,566 สัญญานะคะ สัญญาเดือน Z เนี่ยอ่อนตัวลงนะคะจากตรง 950 ถึง 952 จุดนะคะนักลงทุนก็ ใช้ความระมัดระวังในการลงทุนมากขึ้นนะคะก่อนที่ตลาดจะปิดทำการ ในช่วง 3 วันนะคะก็มีประเด็นที่จะต้อง ติดตามต่างๆที่เรียนไปก็คือตัวเลขการจ้างงานสหรัฐอเมริกาการลงประชามติ ของอิตาลีนะคะซึ่งเสียงส่วนใหญ่ก็ออกมาว่าโหวตโนนะคะ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าในอนาคตก็อาจจะนำไปสู่การแยกตัวออกจากการเป็นสมาชิกยูโรโซนนะคะเรียนไปแล้วว่าถ้าเกิดเปลี่ยน ขั้วอำนาจนะคะเป็นพรรคฝ่ายค้านขึ้นมาบริหารประเทศเขาก็อาจจะชูนโยบายนะคะว่าอาจจะ มีการแยกตัวออกจากยูโรโซนออกไปนะคะ แม้ว่ามองว่าช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะตลาดการเงินทั้งยุโรปและสหรัฐอเมริกาก็อาจจะไม่ได้ตอบรับประเด็นตรงนี้มากมายนะคะแต่ว่าแนวโน้มในอนาคตเชื่อว่าประเด็นตรงนี้นะคะจะกลับมากดดันตลาดการเงินทั่วโลกได้อีกนะคะ สัปดาห์นี้นะคะประเด็นที่ต้องติดตามในประเทศน่าจะเป็นเรื่องการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศนะคะ ที่เรียกกันง่ายๆว่ามาตรการช็อปช่วยชาตินั่นก็คงทำให้หุ้นกลุ่มค้าปลีกเนี่ยก็ คิดว่าน่าจะคึกคักนะคะ ส่วนสัปดาห์หน้านะคะตลาดการเงินก็จะเปิดทำการแค่4วันนะคะเพราะอาจจะสัปดาห์นี้ช่วงปลายสัปดาห์อาจจะเห็นแกว่งตัวในกรอบที่แคบนะคะแล้วก็อาจจะมีการปรับฐานเกิดขึ้นนะคะ เก็งกำไรระหว่างวันนะคะตรงแนวต้านประมาณ 945 ถึง 948 จุดเปิดซื้อขาย นะคะจุดท้ายได้ขาดทุนนะคะ952 จุดนะคะแนวรับในการเข้าซื้อเก็งกำไร 930 จุดนะคะจุดท้ายได้ขาดทุน 927 จุดค่ะ Single Stock Future ที่แนะนำนะคะ CPN Future ปตท Future นะคะ CPN Future นะคะราคาหุ้น CPN ได้ปรับตัวลงในการซื้อขายช่วงปลายสัปดาห์ นะคะแต่ก็ยังสามารถประคองตัวเหนือแนวรับ 53 บาท 50 สตางค์ถึง 54 บาทได้นะคะมันภาพการเคลื่อนไหว ทางเทคนิคก็ยังมองว่าเป็นการเคลื่อนไหวในทิศทางการฟื้นตัวนะคะการเก็งกำไรระยะสั้นนะคะ เปิดซื้อจากแนวรับตรงนี้ได้นะคะจุดขายได้ขาดทุน 52 บาท 50 สตางค์นะคะเชื่อว่าวันนี้ CPN ก็ยังน่าจะ น่าสนใจอยู่ นะคะมาตรการช็อปช่วยชาติที่จะเข้าสู่ที่ประชุมของครม.นะคะก็คิดว่าน่าสนใจทีเดียว นะส่วนปตท. ฟิวเจอร์นะคะราคาหุ้นปตท.ปิดตลาดทรงตัวที่เราเปิดในการซื้อขายวันศุกร์ นะคะระหว่างวันก็เห็นแกว่งตัว ทั้งแดนบวกแล้วก็แดนลบสลับกันไปนะคะเกิดแท่งเตือนลักษณะที่เตือนว่าจะมีการปรับฐานหลังจากที่ราคาหุ้น ดีดตัวขึ้นมามากนะคะตอบรับเรื่อง การประชุมกลุ่มโอเปกมีมติลดกำลังการผลิตลงนะคะการเก็งกำไรระยะสั้นนะคะเปิดซื้อขายได้นะคะจากแนวต้านตรง91บาทนะคะจุดขายได้ขาดทุนให้ไว้ที่92บาทค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ